เอาละครับมาดูการถอยยาวถอยยาวกัน ของเมก้าสุดหล่อคันนี้กันหน่อย ลมค่อนข้างแรงครับ อ้าวติดแล้ว เรียบร้อย <laughs> ติดแล้วติดแล้ว <laughs> โอ้กะจะถอยยาวซะหน่อยครับติด เลยครับ โอ้โห อันนี้จริงนะครับที่เทต้องถอยไปนู่นครับ แต่ว่ามาติดซะก่อน คนขับก็ตัวเล็กๆเนาะไม่น่าหนักนะนี่ <laughs> นี่ครับ อ้าวไปได้แล้ว เอาไหม ช่องทางไหม คราวนี้ถอยยาวแน่นอนครับ ถอยยาวถอยยาว ไปนู่นก็ประมาณ100 เมตรครับ ถอยยาว แม่เสียฟอร์มเลยเมื่อสักครู่นี้เมก้า หน้างานก็อยู่ที่อำเภอบ้านด่านครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วิ่งปากบ่อกันอยู่3 คัน เมก้าคันหนึ่งล็อกกี้2เทแล้ว ฝั่งนู้นกำลังถอยไปใส่ดินครับ ออกไปแล้ว เดี๋ยวรอดูขั้นต่อไป
จ้า ลงหลายเที่ยแล้วเดี๋ยวสิกลับมาให้เขาแล้วบัดนี้เขาก็สิเอาเขาสิพาไปเอาเงินอิหยังเขาสิพาไป พาเขาไปเบิ่งนาบ่จัก ไปเอา เฮ็ดอันนี้ก็ฮ้อนเนาะบัดนี้ เอานั่น
เรียบร้อยครับคันนี้
แต่เพื่อรู้นี่แม่ก็อยากว่าให้ได้เอาคือกัน มันนี่มัน
คันที่3ครับเสียปอน ถอยยาวครับ เรียบร้อย สำหรับช่วงถอยยาวถอยยาวช่วงนี้ มาแล้วเมกา มาแก้ตัวใหม่แล้วครับ รอบนี้ผ่าน อ้าว ติดอีกแล้ว ติดหรือเปล่า โอ้โหเกือบติด <laughs> เกือบติดครับ เกือบเสียฟอร์มรอบสอง ช่วงถอยยาว เกือบจะติดอยู่ตรงนี้ครับเป็นช่วงโค้งพอดี โลมแล้วโลมแล้วต้องมีคันติดละทีนี้ ดักอยู่ตรงนี้แหละครับ ฝั่งนู้นปล่อยตัวแล้ว ฝั่งนี้กำลังออกมาครับ อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยล็อกม่วง ดับคาตีน โอ้ไปได้ครับ ดับคาตีนเลยเมื่อสักครู่ วิ่งกันอยู่3คันครับ
บ่จบบ่สิ้น
เรียบร้อยครับออกมาแล้ว
เรียนอยู่จังซั่น มาก็ระมัดระวังแหน่คันขี่รถมาเรียนไปนำรถมาเรียนนี่
เสียปอนมาแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห เสียปอน เดี๋ยวผมปิดท้ายที่เสียปอนนะครับ ดูแล้ว ไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้ามีช็อตเด็ด ยังไงก็ต้องเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับจะปิดท้ายที่เสียปอนคันนี้ มีสายเข้าแล้วโอ้ เอางั้นผมลาเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ